ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สามร้อยสี่สิบแปด ตอน หลวงปู่สวงเป็นใคร ทำไมมีอภินิหารมากมาย หลวงปู่สวง บางคนเรียกท่านว่าเทวดาเล่นดิน เทวดาเดินดิน อันนี้เป็นนามสมมุติที่คนไทยเรียกท่าน ไม่มีใครทราบประวัติที่แน่ชัด แม้แต่อายุก็ไม่มีใครทราบ รู้แต่ว่าหลวงปู่เป็นชาวเขมร มักจะพักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้าน ระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา บริเวณชายป่าบ้านตะเคียนราม วัดตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ บ้านหลุมพุก บ้านโคกโพน ตำบลกันทรารมเป็นต้น เชื่อว่าหลวงปู่สวง เป็นพระวิเศษที่บรรลุธรรมขั้นสูง มีอภินิหารมาก ในคอมเมนต์ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย มักจะมีบางท่านที่ไม่เชื่อในสิ่งที่หลวงปู่ทำ หรือว่าสร้างอภินิหารให้กับลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์ได้เห็น ทางช่อง มักจะพูดอยู่เสมอๆว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่เป็นไปตามคำบอกเล่ามาเป็นเวลานานแล้ว ที่เราจะมองดูหลวงปู่เป็นพระสงฆ์ก็ไม่ใช่ เพราะว่าท่านครองจีวรตามใจท่าน ชุดครอง เปรียบเสมือนกับเป็นยูนิฟอร์มที่หลวงปู่ไม่ได้สนใจตรงนั้น จะฉันตอนไหนท่านก็ฉัน แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เคยรู้จัก ไม่ได้เคยศึกษาที่มาที่ไปตรงนั้น ก็เหมือนกับผมในครั้งแรก ที่ผมยอมรับเลยนะครับว่า พระอะไรทำไมทำตัวแบบนี้ เป็นฤาษีก็ไม่ใช่ เพราะไม่เห็นจะมีหนวดมีเครา ถ้าจะถามกันจริงๆว่า หลวงปู่สวง ท่านเป็นพระสงฆ์อย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าหลวงปู่สวง ท่านมีศีลาจารวัตรที่ไม่เหมือนกับพระสงฆ์รูปอื่นๆ หรือว่าท่านจะเป็นดาบสอย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่น่าจะใช่อีก เพราะว่าท่านมีอภินิหารเหนือกว่าที่ดาบสจะทำได้ เพราะจากที่ดูๆท่านมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากพระหรือว่าดาบสแม้แต่ฤาษี ไม่ว่าท่านจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่าน แต่ท่านมีปรากฏการณ์อภินิหารที่เหลือเชื่อ เกินกว่าที่เราจะคาดเดา และไม่เคยปรากฏให้เห็นมาก่อนในประเทศ ทั้งอดีต ปัจจุบัน และคาดว่าในอนาคตอีกด้วย ในคลิปนี้จะเป็นการสัมภาษณ์คุณลุงพิเชษฐ์แก้วธรรม ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อ หรือว่านับถือหลวงปู่เลยตั้งแต่เด็กๆ แม้แต่คุณตาจะบอกให้แกเชื่อ แกยังไม่ยอมเชื่อ จนกระทั่งคุณลุงพิเชษฐ์ได้มาพบกับตัวเอง เรามารับฟังการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ จากบ้านม่วงแยก อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษกันครับ เอ่อ คุณลุงเจอกับหลวงปู่สวงตอนนั้นอายุคุณลุงประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้เจอตั้งแต่เล็กๆก็เคยเจอแต่มาเจอช่วงย้ายมาก็อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
ยี่สิบเอ็ดปี อ๋อ เด็กๆก็เคยเจอครั้งหนึ่งแล้ว
ครับเคยเจอเจอมาหลายครั้งแล้วช่วงเด็กๆแต่ก็ไม่ได้คลุกคลีอะไรครับ
อ๋อ
แต่จะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะสังเกตดู
อืม
ครับ
แล้วพอเจอตอนอายุยี่สิบเอ็ดนี้เจอแล้วยังยังเชื่อหรือไม่เชื่อฮะ
ก็ยังยังพิสูจน์ว่าที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยแกเล่นว่าว
อืม เออ
เกี่ยวข้าวก็อยู่ใกล้ๆนาครับ <coughs> พอ
ครับ ครับ
พอไม่มีลมทำไมว่าวขึ้นผมก็งงผมก็ไปดูพอไปดูเห็นแต่เอาผ้าสรงผ้าไหมนะ
เหรอ อืม อืม
โอ้ราคาเป็นพันเอามาเล่นยังไงเนาะไม่เสียดงเสียดายวะ
เหรออ๋อมีคนถวาย
เออผมก็คิดครับ
มี
ครับถวาย
เออ
ครับอืม
แล้วไม่มีลมด้วยเหรอฮะ
ไม่มีแต่ก็ขึ้นอ่ะผมก็งง
อืม
ที่งงมากๆอ่ะงงมากๆแกไม่ค่อยได้สรงน้ำไม่ได้อาบน้ำนะ
ใช่ใช่
หลายวันอ่ะนั่งใกล้ๆอ่ะผมผมพิสูจน์นั่งใกล้ๆไม่มีกลิ่นตัว <laughs> ไม่มีอ่ะไม่มีหลวงปู่สวงไม่มีกลิ่นตัวครับ
อืม เหรอ อืม อืม แล้วเคยได้คุยกับหลวงปู่ไหมครับ
โอ้ได้คุยเยอะนะได้คุย
แล้วแล้วแล้วหลวงปู่คุยภาษาอะไร
โอ้ภาษานี่แหละภาษาบ้านผมนี่แหละพื้นบ้านนะครับ
อ๋อเหรอไปก็
พูดแต่ภาษาพื้นบ้านนะคล่องดี
อ๋อเหรอ
ภาษากัมพูชาภาษาเขมร
อืม อย่างคุยเวลาคุยกับหลวงปู่คุยถึงเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ก็แกก็จะคุยไปเรื่องที่เราไม่เคยได้เห็นนะ
เหรอ
อ่าไม่เคยได้เห็นก็จะเชื่อไม่เชื่อเพราะไม่ไม่เคยได้เห็นพิสูจน์ไม่ได้
อืม เยอะ เอออย่างเช่นอะไรที่แกเล่าอ่ะ
ที่แกเล่าก็พยายามเรื่องเรื่องทางประเทศกัมพูชาครับ
ครับ
เอ่อผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เชื่อเท่าไหร่เพราะ
เหรอ
ดูดูเออดูเวลาคนไปหาเลขหาอะไรบางทีแกอยากจับอยากอะไรก็จับไปอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เออข้าวก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนชุดนั้นเปลี่ยนชุดนี้ครับ
เออ
แต่ที่มามาแน่ๆนะครับพ่อตาไปบวชพ่อตาไม่ให้ฉันข้าวด้วย
อืม อืม
พ่อตาก็บวชตั้งแต่ผมมามาแต่งงานได้ไม่กี่ปีแกก็เห็นว่า ลูกมีครอบครัวพอดูแล
อืม
น้องๆได้ก็ ท่านก็ไปบวช
อ๋อ
พอไปบวชก็หลวงปู่สวงก็ชอบถ้าพระปฏิบัติชอบมากครับ
ครับ
เอาอะไรไปถวายถวาย
คือ
ถวาย แล้วแล้วเวลามาขอเลข โยมโยมมาขอเลขหลวงพ่อก็บอกว่าโอ้แล้วแต่ดวงใครเด้อแกไม่รู้หรอกเชื่อว่าไม่รู้หรอก หลวงปู่สวงแกเขียนไปงานอะเขียนไปเขียนมาแล้วแต่ดวงใครถูกเชื่อว่าไม่รู้จริง
คือหลวงปู่สวงนี่เอาของมาถวายให้กับเออพ่อตา คุณลุงเหรอ
ครับผม
อ๋อ
ถวายตลอดถวายตลอด
อ๋อ อ๋อเพราะว่าพ่อตาของคุณลุงเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมฮะ
แต่หลวง ครับครับปฏิบัติธรรม
เออหลวงหลวงปู่ก็เลยชอบ
ครับชอบมากชอบเอามาถวายแล้วก็
อืม
แต่ หลวงหลวง หลวงพ่อเนี่ยพ่อตานี่ไม่ให้ฉันขาวด้วย
ครับผม ไม่ให้ฉันก้าว
ไม่ให้ฉันด้วย
เออทำไมฮะ
ครับเพราะว่าไม่รู้ว่าศีลเท่าไหร่นะ
เออ
เดี๋ยวก็เปลี่ยน
อ๋อ
แกก็ชอบพิสูจน์เหมือนผมนั่นแหละชอบพิสูจน์เหมือนผมครับ
เออ อืม
ทีนี้ ถ้ารู้จริงอ่ะพิสูจน์ดูถ้ารู้จริงอ่ะ
อืม อืม
เขียนเลขให้หน่อยดิให้ตรงๆเลย
อ๋อพ่อตาบอกเหรอครับพระพ่อตาเหรอ
ครับถ้ารู้จริงจะขอพิสูจน์จริง
อืม
เขียนให้สามตัวเลยครับ
เขียนให้พ่อตาเลยพระพ่อตาเลยเหรอ
ครับเขียนให้เลยเขียนในในเตียงนอนเลยไอ้ไอ้ไอ้เป็นมันเป็นไม้กระดานนะเตียงแต่ก่อนก็เขียนสามตัวไม่ต้องกลับหรอกครับตรงๆเลย
เออ ครับ อืม
พ่อตาก็เป็นคนปฏิบัติธรรมไม่บอกลูกดอกหลานหรอกก็ถือว่าก็คอยดูสักงวดหนึ่งก่อนเก่งจริงไหม
อืม
อ่าอย่างนี้
เออ
พอออกมาก็มาถามผมนั่นแหละ
เหรอ
เลขงวดนี้ออกอะไร
ครับ
บอกผมบอกไปปุ๊บ
อืม
พ่อตาบอกว่าโอ้โห
อืม
หลวงปู่สวงนี่ตรงจริงๆเลยมาเขียนเลขตัวใหญ่เลย
เหรอ
ให้ เออแต่พ่อก็ไม่บอกลูกหลาน อ่าทีนี้ พ่อตาก็ ลองพิสูจน์อีกงวดหนึ่งเอา
ครับ
อีกงวดหนึ่งถ้าเก่งจริงมาเขียนอีก ก็มาเขียนอีก
อืม เหรอ
เขียนอีก พ่อตาก็บอกว่าทั้งงวดแรกนี่โดนหลวงปู่สวงโกหกเขียนให้ถูกแล้วไม่ซื้อ
<chuckles> เออ
จะไปบอกลูกงวดที่สองเกิดไปบอกลูกปั๊บ เขียนให้ผิดอย่างนี้นะ ก็เลยไม่บอกครับพิสูจน์สองงวดเด็ด
คนที่สองผิดเหรอ
ไม่ผิดครับตรงเป๊ะ
อ๋อ
สามตัวตรงเป๊ะทีนี้พ่อตาเชื่อแล้วทีนี้โอ้ หลวงปู่สวงนี่รู้จริงๆเลยรู้จริงๆแต่แกไม่บอกเลยนะนะถ้าให้รู้นี่รู้จริงๆ
อ๋อแต่ว่าพ่อตาพ่อตาก็ไม่ได้บอกลูกหลานใช่ไหมงวดที่สองนะ
เพราะว่า โอ้ไม่บอกไม่บอกเพราะว่าแก้ปฏิบัติธรรมไงไม่ไม่บอกง่ายๆเรื่องอบายมุขไม่เล่นอยู่แล้ว
โอ อืม อืม
ทีนี้ทีนี้มาอัศจรรย์ตอนนี้
ครับ
ช่วงที่แกมาอยู่ที่บ้าน บ้านบ้านผมบ้านมึงแยกอ่ะ
อืม
มาอยู่ผมก็ไปเล่นประจำ ทีนี้แม่เลขอ่ะ อ่าเจ้ามือไม่กล้ามีเจ้ามือสองรายหุ้นกัน
อ๋อ ครับ
สามรายครับ
อืม
หุ้นกันบอกว่าใครอั้นก็อั้นอ่ะเลขหลวงปู่สวง ให้ขายทั้งจีวรทั้งสบงมาซื้อ
เออ อ๋อเขาท้าหลวงปู่
ท่านเอ้ย
ท้าท้าหลวงปู่เลยเหรอ
ท้าหลวงปู่ครับครับหมดไร่หมดนาเลยทั้งหมดเลยครับเจ๊ง
โอ้ อืม <chuckles>
<laughs> งวดสองงวดแค่นั้นแหละครับไม่ถึงสามงวดอ่ะสองงวด
อืม
โอ้ยแสดงว่าจริงเลยทีนี้
แล้ว อืมบ้านม่วงแยกนี่อยู่ตรงไหนฮะคุณลุง
บ้านม่วงแยกอยู่อำเภอขุนหาญครับอยู่
อยู่ขุนหาญ
ในอำเภอขุนหาญเนี่ยผมว่าหลวงปู่สวงจะมาอยู่บ้านม่วงแยกนะมากครับ
อืม
แต่เวลามรณภาพทำไมไปอยู่ไพรพัฒนาผมก็งง
อื
<laughs> ตอนที่ท่านไปอยู่ม่วงแยกอ่ะ
ม เหรอฮะ
เราตามดูมาอยู่ม่วงแยกอ่ะ
โอ้
มีน้ำบ่อของท่านอยู่ที่วัดเนี่ยท่านเคยอาบเคยอะไรอยู่ตรงนั้น
วัด
หลวงพ่อเจ้าวาดก็ยังยัง อนุรักษ์ไว้เลยวัดไอ้ไอ้บ่อน้ำที่หลวงปู่สวงทรงน้ำตลอดตลอดนะ
เหรออ๋อก็ยังอยู่เลยฮะ
เออเขาถมถม ถมดินถมว่าจะสร้างศาลาแต่หลวงพ่อเจ้าวาดรูปปัจจุบันน่ะท่าน ท่านจะศึกษาเรื่องนี้มาก็เลยว่าเอ๊ะบ่อตรงสมัยนั้นอยู่ตรงไหนตรงนี้เอาเอาไมโครมา
อืม
ขุดก็ก็เจอครับเจอก็เลยท่านก็เอา
เหรอ
เอาท่อปูนมาสร้างไว้ท่านก็ทำไว้
อืม
เออ
โอ้ดีจัง
ท่านยังทำไว้อยู่ดิแต่จะว่าโอ้ถ้าหลวงปู่สวงช่วยจริงๆอ่ะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นอะไรใครเป็นโรคอะไรมาดื่มมาหายเนี่ย
อืม
ท่านคิดไปอย่างนั้นแต่เจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ย
เออ ท่านยังอยู่เลยฮะตอนนี้
ท่านซื้อ ยังอยู่ครับท่านยังเอาหลังคาก่ออิฐมุงมุงครอบไว้เลยนะครับ
เหรอ เหรอโอ้ดีจังเลย
เออแต่ยังไม่ใช้ดูว่าว่าว่าเป็น
<chuckles> แล้วคุณลุงนี่อายุเท่าไหร่ฮะตอนนี้
แกอยากรู้ว่ามี
ตอนนี้อายุอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เออตอนนี้หกหกสิบแปดครับครับ
ที่ว่าเอ๊ะแต่ว่าว่าวนี่มันแล้วแกเล่นคนเดียวเหรอฮะว่าวอ่ะ
โอ้มีคน
มีคนขึ้นส่งว่าว
อ่าก็มีนะครับมีคนไปมาตลอดนะคนที่ เล่นหวยอ่ะเล่นหวย
อืม
ไม่ขาดอ่ะไม่ขาดสายคนที่มาหาหลวงปู่สวงเนี่ยไม่ไม่มีขาดหรอกครับ เพราะว่าติดตามคนที่ติดตามมันหลายอำเภอนะครับ
อืม เหรอ
พอทราบข่าวว่าหลวงปู่สวงอยู่ตรงไหนก็จะตามมาครับ
เวลาแล้วเวลาหลวงปู่สวงจะให้เลขให้อะไรก็ทำยังไงอะหลวงปู่อะ
โอ้ส่วนมากก็จะเป็นเป็นใบนะครับใบเหมือนใบหวยเขียนไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละครับเขียน
อ๋อ
แต่ว่า
อืม
ถ้าถ้าใครดูถูกไม่ได้นะครับดูถูกไม่ได้จะบอกตรงๆเลย
อืมอืมอืม เออ
ดูถูกไม่ได้ ก็ใบอยู่งั้นอยู่อยู่ที่ดวงของใครของนั่นเพราะ
อืม
หลวงปู่สวงเนี่ยรู้หมดนะผมว่ารู้หมด
ใช่ใช่ใช่
<laughs> รู้ว่าจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยรู้เลย
อืม
ถ้าดูถูกไม่ได้เลย
อืม ครับ อืม
ผมที่เชื่อมากๆก็มีตาอยู่อยู่ตำบลโนนสูง
ครับ
แกมาตามหาหลวงปู่สวง
ครับ
หลวงปู่สวงแกก็ก็สืบทราบว่าผมเนี่ยมามาได้เมียมาแต่งงานอยู่บ้านนุ่งแยก
อ๋อ
แกเอ๊ะถามมาอยู่บ้านนุ่งแยกก็สืบดูหลานที่ชื่อนี้ชื่อนั้นมันอยู่ตรงไหนตาก็มาบอก
ครับ
ตาก็มาเดินมาตาแก่มากนะครับช่วงนั้น
เหรอ
ตาก็อายุประมาณแปดสิบแต่ยังยังเชื่อ
โอ้โฮ เหรอ
อ๋อผมคิดว่าตามาทำไมโอ้ยสงสารตามาหาหลวงปู่สวงตาเชื่อยังไง
อืม อืม
โอ้ยหลานเชื่อเหอะตาเดินตามนี่ไอ้โอ้ตาตามหลวงปู่สวงช่วงหายนี่หายเลยนะครับหายเลยเลย
อ๋อเวลา เวลาหายตัวนี่หายไปเลย
เดินเดินด้วยกันอ่ะ
เออ
กลับหายไปเลยนะแล้วไอ้คนที่ตามมาถึงทำนบขาดอ่ะประวัตินะครับประวัติแต่ผมไม่เห็นกับตาแต่เขาเล่าเดินไปไอ้นานน้ำหลากอ่ะไอ้เดือนสิบเดือนเดือนตุลาหรือเดือนกันยาตุลาเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ อะฮะ ครับ อืม
น้ำมันเยอะมันทำทำนบทดน้ำอ่ะ
ครับ
มันขาดครับ
ครับ
น้ำไหลมากไหลไหลไหลเชี่ยวมาก
อืม
พอไปถึงจะทำยังไง
อืม
หายหลวงพ่อเออหลวงพ่อลงไปตรงนี้อยู่ไหนไปมองเห็นโน่นท่านเดินอยู่ฝั่งโน้นอีกแล้วอีแล้วโยมที่ตามไปจะจะข้ามได้ไง
อืม อา <chuckles> เออ
เออนี่แหละเออ
อืม
ใครก็พูดเสียงเดียวกันก็ที่จะ
คือแล้ว
ผมจึงว่าผมก็ไปเคยไปแล้วอยู่วัดไพรพัฒนา
จ ครับ ไป เคยไปวัดไพรด้วยเหรอ ไปไหม?
โอ้ไปครับไปไป
อ๋อ อืม แต่ว่าตอน ตอนที่ ที่หลวงปู่สวงละสังขารนี่ลุงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมครับ?
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ครับสปอนเซอร์เอาเปิดเอาเลยครับมีไหมไม่ไม่แช่อยู่ในตู้เย็น <laughs> ไม่ไม่ไม่สะดวกอะครับลูกค้าเข้าร้านนะ
อ๋อ อ๋อ ครับผมครับโอเคงั้นไม่รบกวนคุณลุงแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ คุณลุงครับรักษารักษาสุขภาพนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ <chuckles> ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพิเชษฐ์แก้วธรรม เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีความเลื่อมใสศรัทธา และเชื่อมั่นหลวงปู่สวงเป็นอย่างสูง ส่วนท่านที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องราวบารมีของหลวงปู่สวงนั้น เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่มีสิทธิ์ที่จะคิดต่าง เราไม่ว่ากัน ขอเพียงว่าหากท่านไม่มีความเชื่อและไม่มีความศรัทธา ก็ไม่ควรจะลบหลู่หลวงปู่สวง ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนอื่นๆอีกมากมาย ไม่แน่นะ วันใดที่ท่านเดือดร้อน ไร้หนทาง หลวงปู่สวงที่ท่านไม่เคยศรัทธา อาจจะมาช่วยท่านก็ได้ เพราะหลวงปู่ช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อนเสมอ เรื่องราวต่างๆ หากไม่เชื่อ ก็อย่าลบหลู่ โดยเฉพาะหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ